แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ โซนผมอัปเดตเพิ่มเติมไปให้นะครับใน Telegram นะครับ ก็จะมีช่วง สองหกถึงหนึ่งหก นะฮะ กราฟราคาก็ได้มีการ retest นะตรงนี้แล้วก็กลับตัวขึ้นนะฮะ ตรงนี้ผมก็เก็บไประยะหนึ่งนะฮะ ประมาณ same high นี้นะฮะ สามพันสองร้อย จุดนะครับ ก็ได้ออเดอร์เดียวเลยนะฮะ กราฟราคาก็ลงมาทดสอบเพิ่มเติมนะครับ ตอนช่วงดึกๆนะครับ ตรงนี้ละก็ดีดขึ้นไปประมาณพันกว่าจุดนะฮะ ก็หวังว่าหลายท่านน่าจะได้ของกันไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะ ก็ล่าสุดนะฮะเราต้องดูว่ากราฟราคานะครับเขาอ่ะมาจากไหนนะครับ ตรงนี้ test อะไรมานะฮะ เราไปดู time frame ใหญ่ก่อนนะครับ ก็ time frame ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม supply ของโซนนี้นะฮะ อ่า เป็น supply ที่ยังไม่ได้ถูกใช้ในอดีตนะครับ ตรงนี้นะ กลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นการที่ test ชุดนี้เขาก็อาจจะมีการย่อพักตัวได้ระยะหนึ่งนะฮะ อ่า จุดแรกนะครับ เรามาดูกันว่าเขาทำโครงสร้างลงหรือเปล่านะฮะ อ่า ชุดนี้ อ่า ตรงนี้เขาไม่สามารถทำ high ใหม่ได้นะฮะ แล้วก็มีการทำ low ต่ำลงนะครับ จากตรงนี้นะฮะ เบรกโครงสร้าง ชุดนี้เคยทำ high สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ low ต่ำลงนะฮะ หลังจากทำ low ต่ำลงเสร็จแล้วนะฮะ เขาได้มีการมา test อ่า ในส่วนของแนวนี้นะฮะ อ่า ประมาณกรอบนี้ แล้วได้มีการพักตัวขึ้นไปนะฮะ ในมุมมองเทรดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้เขาอ่ายืนยันการทำโครงสร้างลงชัดเจนนะ เราก็ต้องหาโซนนะครับ เพื่อที่จะรอ confirm sell นะครับ โซนแรกเนี่ยก็จะอยู่จุดนี้นะฮะ ที่เขา test อยู่นะครับ แล้วก็โซนที่สอง อ่ะมีอ่าหนึ่งโซนตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นกรอบโซนที่ใกล้กันสักนิดนึงนะฮะ จากตรงเนี้ย เราต้องดูแสงกลับตัวก่อนนะครับ อ่าล่าสุดนะดูแสงกลับตัว ก็ถ้ากราฟขึ้นมาแล้วนะอาจจะคุมเป็นโซนเดียวกันก็ได้นะครับแบบนี้ อ่ะกรอบประมาณพันจุดนะครับในเรนจ์นี้นะฮะ ก็สามารถ อ่ะคุมแบบนี้ได้นะครับรอการกลับขึ้นมา ภายในโซนแล้วก็ดูแสงกลับตัวนะครับถ้ามีโครงสร้างกลับตัวภายในนี้นะครับเราก็สามารถเซลลงไปต่อได้อีกนะครับคาดหวังอะไรครับคาดหวังการ ทำโลใหม่นะครับ ที่จุดนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โซนแนวรับด้านล่างนะครับก็จะมีอยู่ที่ สี่หนึ่งแปดสอง นะครับ ถึง สี่หนึ่งหกแปด นะครับ อ่าประมาณนี้ ตรงนี้ดู confirm ก่อนนะครับตอนนี้กราฟ test แล้วนะครับรอแค่โครงสร้างการกลับตัวเฉยๆนะครับถ้ามีโครงสร้างการกลับตัวเนี่ยก็สามารถเทรดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโซนนี้ถูกทำลายนะครับ โซนนี้ถูกทำลายเราก็ค่อยกลับหน้าเทรดนะครับดูโครงสร้างขึ้นต่อไปแล้วก็จะหาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow buy นะครับคาดหวังการทำลาย high สูงสุดนะครับชุดนี้ อ่าประมาณนี้นะครับแผนเนาะ ก็ดูไปตามโครงสร้างนะครับถ้าโครงสร้างยืนยันไปในทิศทางไหนนะครับเราก็จะต้อง เทรดไปตามแนวโน้มนั้นๆนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมก็จะวาดกราฟเข้าไปที่กลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ